ในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าหิมพานต์ที่ซึ่งหมอกจางๆปกคลุมยอดไม้ตลอดทั้งวัน มีสัตว์สามสหายที่ต่างเผ่าพันธุ์แต่หัวใจดวงเดียวกัน นั่นคือพญากวางกุรุงคะ ผู้มีขนสีเหลืองนวลเป็นเงางาม และดวงตาที่เปี่ยมด้วยเมตตา นกหัวขวานผู้มีจะงอยปากแกร่งประดุจเหล็กกล้า และเจ้าเต่าผู้ใจเย็นและหนักแน่น ทั้งสามมักจะมานั่งล้อมวงกันที่ริมสระน้ำใต้แสงจันทร์ พญากวางจะกล่าวเสมอว่า เพื่อนรัก ในป่าที่เต็มไปด้วยพยันตรายนี้ กายเราอาจจะต่างกัน แต่หากคนหนึ่งมีภัย อีกสองต้องไม่ทอดทิ้ง คำมั่นสัญญานี้ถูกสลักไว้ในใจของพวกเขามากกว่าคำพูดใดๆ แต่แล้วความประมาทก็มาเยือนในเงามืด นายพรานผู้หนึ่งแอบมาดักบ่วงหนังที่ขึ้นชื่อว่าเหนียวที่สุดไว้ที่ทางไปกินน้ำ ทันทีที่เท้าของพญากวางเหยียบลงไป เสียงของบ่วงที่รัดกระทันหันสะเทือนไปถึงขั้วหัวใจ พญากวางพยายามสะบัดขา ขนสีทองต้องมนทินด้วยรอยรัดจนเลือดซึม ท่านแผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและตกใจ เสียงนั้นดังก้องไปถึงรังของนกหัวขวานและกระดองของเต่า เมื่อเพื่อนทั้งสองมาถึง ภาพที่เห็นคือเพื่อนรักนอนหมดแรง ตาปริ่มไปด้วยน้ำตา เต่าเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้า คลานเข้าไปใช้ปากงับบ่วงหนังทันที พลางสำทับว่า เพื่อนรัก ต่อให้ฟันข้าต้องหลุดหมดปาก หรือเหงือกข้าต้องฉีกขาด ข้าก็จะไม่ปล่อยให้เจ้าต้องตายไปต่อหน้าข้า ในขณะที่เต่ากำลังต่อสู้กับบ่วงหนัง นกหัวขวานก็รู้ดีว่าเวลาของพวกเขามีน้อยนัก ทันทีที่แสงเงินแสงทองจับขอบฟ้านายพรานต้องถือหอกออกมาแน่ๆ นกหัวขวานจึงพุ่งตัวประดุจลูกศรเข้าจิกที่หน้าผากและตาของนายพราน พร้อมกระพือปีกสร้างเสียงอื้ออึง นายพรานตกใจสุดขีดจนต้องถอยกลับเข้าบ้านไป พยายามจะออกประตูหลัง นกหัวขวานก็บินอ้อมไปดักจิกไว้ได้อีกครั้ง เป็นการยื้อเวลาที่ต้องแลกมาด้วยกำลังทั้งหมดที่นกตัวเล็กๆจะทำได้ ทางด้านสระน้ำ เต่ากัดบ่วงจนเลือดอาบเต็มปาก แต่ด้วยความเพียรบ่วงหนังเส้นสุดท้ายก็ขาดสะบั้นลง ทว่าเต่ากลับหมดแรงจนขยับไปไหนไม่ได้ ในขณะที่นายพรานที่คลุ้มคลั่งถือหอกวิ่งมาถึงพอดี นายพรานเห็นบ่วงขาดแต่สัตว์ยังอยู่ เขาจึงจับเต่ายัดใส่ย่ามแล้วแขวนไว้กับกิ่งไม้ เตรียมจะฆ่าทิ้งเพื่อระบายแค้น พญากวางที่หลบอยู่ในพุ่มไม้เห็นเพื่อนต้องรับกรรมแทนตน จึงตัดสินใจใช้อุบายสุดท้าย ท่านเดินออกมาให้นายพรานเห็น แล้วแกล้งล้มตึงลงทำเป็นขาดใจตาย นายพรานรีบวางย่ามเต่าลงแล้ววิ่งไปที่กวาง กวางก็แกล้งลอดนายพรานไปจนไกลพอ ในจังหวะนั้นเอง นกหัวขวานก็รีบบินลงมาจิกย่ามจนขาด เต่าจึงตกลงสู่พื้นดินแล้วมุดลงตมหายไปทันที เมื่อสัตว์ทั้งสามรอดพ้นจากเงื้อมมือมัจจุราชมาได้ พวกเขามาพบกันที่จุดนัดพบเดิม พญากวางลูบหลังเต่าด้วยความขอบใจ นกหัวขวานบินมาเกาะที่เขากวาง ทั้งสามมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มแห่งมิตรภาพที่ผ่านความตายมาด้วยกัน นายพรานได้แต่ยืนเคว้งคว้างกลางป่า เพราะปัญญาและความสามัคคีของสามสหายนั้น ยิ่งใหญ่กว่าหอกดาบใด ในการประชุมชาดกครั้งนี้นายพรานกลับชาติมาเกิดเป็นพระเทวทัต เต่าผู้เสียสละคือพระโมคคัลลานะ นกหัวขวานผู้มีไหวพริบคือพระสารีบุตร และพญากวางกุรุงคะ ได้อุบัติมาเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คติธรรมสอนใจคือ ความพยายามที่ประกอบด้วยปัญญาและความซื่อสัตย์ต่อมิตรภาพ ย่อมทำให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง
ในสมัยพุทธกาล ณ กรุงพาราณสี มีพราหมณ์ผู้หนึ่งเป็นผู้ยึดถือในลัทธิพิธี เขาต้องการจะทำบุญอุทิศให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ จึงสั่งให้ลูกศิษย์ไปจัดหาแพะตัวหนึ่งมาเพื่อทำพิธีบูชายัญ เมื่อได้แพะที่ร่างกายแข็งแรงมาแล้ว พราหมณ์จึงสั่งให้พามันไปอาบน้ำที่ริมแม่น้ำ แต่งตัวด้วยพวงมาลัยดอกไม้ และเจิมหน้าผากให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมเข้าสู่พิธี ในขณะที่แพะตัวนั้นยืนอยู่ริมตลิ่ง ทันใดนั้นมันกลับระเบิดเสียงหัวใจหัวเราะออกมาอย่างกึกก้องประดุจเสียงคนหัวเราะ แต่เพียงชั่วครู่ต่อมา มันกลับหลั่งน้ำตาออกมาเป็นสายเลือด และส่งเสียงร้องไห้อย่างคร่ำครวญเศร้าสร้อย เหล่าลูกศิษย์พราหมณ์ต่างตกใจและประหลาดใจเป็นอย่างมาก จึงรีบพามันกลับไปหาพราหมณ์แล้วเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง พราหมณ์สงสัยนักจึงถามแพะว่า เจ้าแพะ เหตุใดเจ้าจึงหัวเราะแล้วกลับร้องไห้เช่นนั้น แพะซึ่งในอดีตชาติเคยเป็นพราหมณ์และสามารถระลึกชาติได้ จึงตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบว่า ท่านพราหมณ์ที่ข้าหัวเราะ เพราะข้าได้ระลึกชาติไปเห็นว่า ในอดีตข้าเคยเป็นพราหมณ์เหมือนท่าน และเคยฆ่าแพะเพื่อบูชายัญแบบที่ท่านกำลังจะทำ ข้าต้องชดใช้กรรมด้วยการถูกตัดหัวมาแล้วถึง 499 ชาติ และชาติของข้านี้เป็นชาติที่ 500 ข้าหัวเราะเพราะดีใจที่จะพ้นจากกรรมอันทุกข์ทรมานนี้เสียทีในวันนี้ พราหมณ์ได้ฟังก็เริ่มสั่นสะท้านจึงถามต่อว่า แล้วเหตุใดเจ้าจึงร้องไห้ล่ะ แพะมองหน้าพราหมณ์ด้วยความเวทนาแล้วตอบว่า ข้าร้องไห้เพราะสงสารท่าน เพราะข้ารู้ดีว่า หากท่านตัดหัวข้าในวันนี้ ท่านจะต้องไปรับกรรมและถูกตัดหัวชดใช้อีก500 ชาติเหมือนที่ข้าเคยเป็น ข้าไม่ได้ร้องไห้เพื่อตัวเอง แต่ข้าร้องไห้เพราะห่วงโซ่แห่งกรรมที่กำลังจะผูกมัดตัวท่านไว้ พราหมณ์ได้ฟังดังนั้นก็เกิดความกลัวจนตัวสั่น รีบบอกว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าเด็ดขาดข้าจะปล่อยเจ้าเป็นอิสระ แต่แพะกลับยิ้มแล้วบอกว่า ท่านพราหมณ์ต่อให้ท่านไม่ฆ่าข้าแต่วันนี้ข้าก็หนีความตายไม่พ้นเพราะกรรมที่ข้าเคยทำไว้นั้นมันถึงเวลาให้ผลแล้ว พราหมณ์ไม่ยอมแพ้สั่งให้ลูกศิษย์คอยเดินตามป้องกันแพะตัวนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ใครมาทำร้ายได้ แต่ทว่าเมื่อแพะเดินไปถึงโคนก้อนหินใหญ่เพื่อจะเล็มหญ้าทันใดนั้นเองอสนนิบาตหรือสายฟ้าฟาดก็พุ่งลงมาที่ยอดหินอย่างรุนแรงจนหินแตกกระจายสะเก็ดหินชิ้นหนึ่งคมกริบประดุจมีดคมพุ่งเข้าตัดคอแพะจนขาดกระเด็นในทันที แม้ไม่มีใครฆ่าแต่กรรมก็ทำหน้าที่ของมันอย่างเที่ยงตรง พระโพธิสัตว์ซึ่งในชาตินั้นเสวยพระชาติเป็นรุกขเทวดาประจำอยู่ณต้นไม้นั้นได้ปรากฏกายขึ้นและกล่าวสอนแก่พราหมณ์และฝูงชนที่มามุงดูว่า หากสัตว์ทั้งหลายรู้ว่าเบื้องหลังของการเกิดคือความทุกข์ และผลของการฆ่าคือความพินาศสัตว์เหล่านั้นย่อมไม่เบียดเบียนกันเพราะบาปเพียงเล็กน้อยที่ทำด้วยความหลงย่อมตามมาล้างผลาญชีวิตเราไม่สิ้นสุด พราหมณ์เมื่อได้ฟังธรรมก็กลับตัวกลับใจเลิกการฆ่าสัตว์บูชายัญและตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในการประชุมชาดกครั้งนี้แพะผู้รับกรรมในอดีตกลับชาติมาเกิดเป็นพุทธบริษัทผู้หนึ่ง ส่วนรุกขเทวดาผู้แสดงธรรมได้อุบัติมาเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คติธรรมสอนใจคือ กรรมใดที่ทำไว้แม้เพียงชั่ววูบย่อมติดตามเราไปทุกชาติภพ และไม่มีสิ่งใดจะดับไฟแห่งกรรมได้ดีไปกว่าการเลิกเบียดเบียนและใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต
ในการครั้งหนึ่ง เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติณกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นพ่อค้าเกวียนผู้ชาญฉลาดและมีประสบการณ์สูง ท่านมักจะพาลูกน้องและบริวารเดินทางข้ามถิ่น เพื่อไปค้าขายในที่ห่างไกล วันหนึ่ง ขบวนเกวียนของท่านต้องเดินทางผ่านป่าทึบ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพวกยักษ์และอมนุษย์ที่จ้องจะจับมนุษย์กินเป็นอาหาร ก่อนจะเข้าสู่เขตป่านั้น พ่อค้าเกวียนผู้เป็นหัวหน้าได้เรียกบริวารทุกคนมาประชุม และกำชับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า พวกเจ้าจงฟังให้ดี ป่าข้างหน้านี้ไม่เหมือนป่าทั่วไป หากพวกเจ้าไปพบผลไม้ที่มีสีสันแปลกตา ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหวนผิดปกติ หรือแม้แต่ขนมหวานที่วางทิ้งไว้โดยไม่มีเจ้าของ ห้ามใครหยิบกินเป็นอันขาด จนกว่าจะได้รับอนุญาตจากข้า เพราะสิ่งเหล่านั้นอาจเป็นกับดักของอมนุษย์ที่ฉาบไว้ด้วยยาพิษ บริวารทุกคนรับคำด้วยความเกรงใจ เมื่อขบวนเกวียนล่วงเข้าสู่เขตป่าลึก พวกยักษ์ที่จำแลงกายเป็นคนชาวบ้าน ได้นำขนมหวานและผลไม้รสเลิศที่อาบยาพิษร้ายแรงมาวางล่อไว้ตามริมทาง เมื่อเหล่าบริวารกลุ่มหนึ่งเดินมาถึง และเห็นขนมหวานน้ำตาลปึกที่ดูน่าทาน กลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วป่า บางคนที่มีใจโลภและประมาทก็ลืมคำสั่งของหัวหน้าทันที พวกเขารีบคว้าขนมเหล่านั้นเข้าปากและเคี้ยวกลืนด้วยความหิวโหย ในขณะที่บริวารอีกกลุ่มหนึ่งที่ฉลาดกว่า ได้หยิบขนมมาถือไว้ในมือ แต่ยังไม่กล้ากิน พวกเขารอจนกระทั่งหัวหน้าพ่อค้าเกวียนเดินทางมาถึง เมื่อพระโพธิสัตว์เห็นขนมในมือลูกน้อง ท่านเพียงแค่ดูสีและดมกลิ่นเพียงครู่เดียว ก็ตระหนักได้ทันทีว่านี่คือกับดัก ท่านตะโกนก้องว่า หยุดเดี๋ยวนี้ ห้ามใครกินเด็ดขาด ขนมเหล่านี้อาบยาพิษร้ายแรง ดูสิ แม้แต่มดหรือแมลงวันยังไม่กล้าตอนขนมที่วางทิ้งไว้นี้เลย หากเป็นขนมดีจริง ป่านี้คงไม่เหลือมาถึงมือเราหรอก แต่ว่าสำหรับบริวารกลุ่มแรกที่กินเข้าไปก่อนหน้านั้น ยาพิษเริ่มออกฤทธิ์อย่างรวดเร็ว พวกเขาล้มลงชักดิ้นชักงอ เจ็บปวดทรมาน และสิ้นใจตายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมทางด้วยความเขลาของตนเอง ส่วนกลุ่มที่ยังไม่กินแต่ได้รับยาพิษเข้าไปเล็กน้อย พระโพธิสัตว์ได้รีบสั่งให้ต้มยาเพื่อถอนพิษและช่วยชีวิตไว้ได้ทันท่วงที ตกกลางคืน พวกยักษ์ที่เฝ้ารอจะมากินศพมนุษย์ด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่อง กลับต้องผิดหวังอย่างแรง เมื่อพบว่าหัวหน้าพ่อค้าเกวียนได้สั่งให้กองกำลังล้อมวงเกวียนไว้อย่างแน่นหนา พร้อมจุดไฟสว่างไสวและถืออาวุธระวังภัยตลอดคืน พวกยักษ์จึงไม่สามารถเข้าใกล้ขบวนเกวียนได้เลย จนกระทั่งรุ่งเช้า พระโพธิสัตว์จึงพาบริวารที่เหลือรอดเดินทางออกจากป่านั้นไปอย่างปลอดภัย ในการประชุมชาดกครั้งนี้ บริวารผู้ไม่ฟังคำแตะเตือนและกินขนมยาพิษ กลับชาติมาเกิดเป็นกลุ่มพระภิกษุผู้ประมาท ส่วนหัวหน้าพ่อค้าเกวียนผู้เปี่ยมด้วยปัญญาได้อุบัติมาเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คติธรรมสอนใจ บุคคลผู้มีปัญญาย่อมพิจารณาสิ่งที่เห็นตรงหน้าอย่างรอบคอบ ก่อนจะหลงเชื่อหรือลิ้มลองสิ่งนั้น เพราะสิ่งที่ดูหอมหวานและสวยงามที่สุด อาจเป็นสิ่งที่มีอันตรายร้ายแรงที่สุดต่อชีวิต
เพราะเราศรัทธาว่า แนะนำสิ่งที่ช่วยให้จิตใจ น้อมเข้าใกล้ธรรมะ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นกุศลทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ หากรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ขอเชิญแชร์ต่อให้คนที่คุณปรารถนาดี และกดติดตาม เรายังมีนิทานคติธรรม และธรรมะอย่างง่ายให้ฟังกันอีกนะครับ